สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ครัวน้องสตังค์ The Kitchen ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาในเมนูน้ำผลไม้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอิตาเลียนโซดาอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งก็เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะคะ เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากเต็งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าเต็งหนึ่งทำง่ายหรือยากขนาดไหนไปชมกันเลยนะคะ ค่ะ ของผลิตภัณฑ์ของเต็งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำสควอชเข้มข้นนะคะ ซึ่งมีความหอมหวานละมุนมากนะคะ แล้วดูโดยเฉพาะแพ็กเกจเขานะคะ นี่ค่ะ แพ็กเกจซึ่งทำออกมาได้น่าทานแล้วก็สะดุดตามากนะคะ เป็นรูปแบบผลสตรอเบอรี่สดๆนะคะ แอปเปิลสดๆนะคะ บลูเบอรี่ก็เป็นรูปแบบบลูเบอรี่นะคะ ซึ่งตั้งหน้าร้านเนี่ยลูกค้าสั่งแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างน่าน่ารับประทานนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีกีวีบลูเบอรี่สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะแอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็จะมีพวกเอ่อบลูฮาวายด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ชมสี่รสนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่กีวีบลูเบอรี่นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเราก็จะใช้เป็นวุ้นเนี่ยนะคะ แต่งหน้าค่ะ ค่ะ เป็น วุ้นเป็นบุกอะนะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อาจจะใส่เป็นผลไม้สดด้านบนนี่นะคะ เป็นตัว ขนาดเล็กสำหรับทดลองนะคะ ก็จะมีบัวบัวฮาวายกับ mix berry ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละรสชาติเนี่ย ครัวน้องสตังค์รับรองเลยนะคะ ว่าเข้มข้นและหอมมากนะคะ โดยเฉพาะแพ็กเกจโดดเด่นมากเลยดูนะคะ แพ็กเกจเขาแบบสะดุดตามากค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นแก้วตวงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ วันนี้ครัวน้องสตังมาสาธิตในเมนูแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็จะมีแก้วโซดา น้ำแข็งนะคะ แล้วก็สควอชเข้มข้นของ เต็งหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาที่สตรอเบอรี่ก่อนเลยนะคะ อันนี้ครัวน้องสตังก็เปิดขายไปแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ แพ็กเกจแบบดูดีหรูหรามากนะคะ <laughs> แบบน่ารับประทานมากนะคะ ก็จะรินน้ำสควอชสตรอเบอรี่นะคะ ไปที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเต็งหนึ่งสควอชนะคะบลูเบอรี่ค่ะ ก็รินไปที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เช่นกันนะคะ แบบ ครัวน้องสตังค์ชอบแบบแพ็กเกจมากนะคะ ตั้งไว้หน้าร้านนะคะ คือสะดุดตาลูกค้ามาต้องแบบสั่งนะคะ ก็จะมีทั้งแบบปั่นแล้วก็อิตาเลียนนะคะ คือแนะนำให้มีติดร้านเลยนะคะ ก็ไปเขียนเมนูเสริมเป็นแบบสตรอเบอรี่ปั่น กีวีปั่น เอ่อ แอปเปิลเขียวปั่นนะคะ อย่างนี้นะคะ เขียนป้ายติดไว้ค่ะ คือตัวนี้เข้มข้นมากเหมือนกันนะคะ หอมค่ะ ตามด้วยไซรัป เอ่อ เต็งหนึ่งสควอชนะคะ แอปเปิลเขียวนะคะ ก็ใส่ปริมาณเท่ากันนะคะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ถ้าลูกค้าขอหวานหน่อยก็ใส่ไปเลยค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ไม่ดราม่านะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก็ใช้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ คือสควอชตัวนี้ก็ถือว่าเข้มข้นแล้วก็หอมหวานนะคะ ตามด้วยบูบูฮาวายนะคะ คือหัวใจหลักของร้านนะคะ ก็ก็จะเป็นนี่ค่ะ รสชาตินี้แหละ นี่นะคะ สตรอเบอรี่เอ่ย บลูฮาวาย แอปเปิลเขียวหรือกีวีอะไรเงี้ย คือลูกค้าสั่งบ่อยมากนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบทานนะคะ ลูกค้าที่เขาไม่ชอบทานนมอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมาเป็นน้ำผลไม้นะคะ ก็จะเป็นแบบปั่นแบบอิตาเลียนใส่โซดาไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นวันวันนี้เราใช้เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ทรงสูงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะรินน้ำสควอชนะคะ ลงไปเลยนะคะ ใส่รองไว้ที่ก้นแก้วเลยนะคะ อาจจะรินแบบให้ติดขอบแก้วก็ได้ หรือไม่ต้องรินติดแก้วก็ได้นะคะ รินแบบไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ สควอชสตรอเบอรี่ แล้วก็สควอชบลูเบอรี่นะคะ ตามด้วยเต็งหนึ่งสควอชแอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลเขียวค่ะ หอมอร่อยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยสควอชเต็งหนึ่งสควอชบลูฮาวายนะคะ คือสามสี่สีเนี่ยสี่รสชาตินี่ก็คือแบบน่าทานเป็นสีสันที่น่าทานแล้วก็ขายดีนะคะ ก็เพื่อนๆก็อาจจะมีติดร้านนะคะ ก็ไปหาซื้อนะคะ ขวดนึงก็ไม่แพงค่ะ นี่นะคะ ก็ตามด้วยโซดานะคะ ก็จะมีโซดา เดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ นี่ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมน้ำแข็งอีกรอบนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มปริมาณน้ำหวานลงไปนะคะ อันนี้อย่าไปซีเรียสนะคะ เดี๋ยวจะมาว่า เออทำตามครัวน้องสตังค์แล้วไม่อร่อยอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็อยู่ที่ตัวน้ำหวานนะคะว่าลูกลูกค้าชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ถ้าเป็นพวกแก้ว สิบแปด ออนซ์ก็ลดลงมานะคะ ลดน้ำสควอชลงมานะคะ อันนี้เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ใส่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ถึง ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่นะคะ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยโซดาเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ หน้าร้อนขายดีนะคะ แนะนำเลย นี่เติมโซดานะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งโปะอีกทีนะคะ เพราะว่าพอเราใส่โซดาลงไปอ่ะ น้ำแข็งเขาจะยุบลงนะคะ ทุกแก้วก็ต้องเติม เอ่อ น้ำแข็งเพิ่มนะคะ หลังจากที่ใส่โซดาลงไปแล้วคือต้องเติมน้ำแข็งเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอิตาเลียนโซดาแบบง่ายๆนะคะ หรือเพื่อนๆจะ ปั่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวครัวน้องสตังค์จะลงคลิปปั่นให้ชมอีกนะคะ คือเมนูปั่นผลไม้ปั่นก็ขายดีมากนะคะ ที่ ที่ร้านนะคะ หน้าร้อนอย่างเงี้ยนะคะ ผลไม้ปั่นมาแรงมากค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้ช้อนยาวๆคนด้านล่างนะคะ ให้แบบเขาขึ้นมานะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่คนก็ได้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะคนตอนผสมในแก้วตวงแล้วค่อยเทลงไปก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่เทคนิคนะคะ แล้วแต่จะทำนะคะ บางครั้งครัวน้องสตังค์ก็ผสมผสมในแก้วตวงเสร็จแล้วก็เทเลย อย่างนั้นก็ดื่มง่ายนะคะ อันนี้บางคนลูกลูกค้าแบบชอบแบบมี layer หน่อยนะคะ ก็เป็นโซดาด้านบน น้ำหวานอยู่ด้านล่าง แบบค่อยๆกินลิ้มรสความหวานลงไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ ทำได้หลายแบบนะคะ นี่นะคะ ค่ะ อย่าไปซีเรียสเรื่องสูตรนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะตามด้วยนี่เลยนะคะ บุกค่ะ เป็นรูปหัวใจนะคะ สีแดง สีดำ สีขาว หรือจะมีบุกเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีวุ้นบุกแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็น ผลไม้สดตกแต่งได้เลยนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ให้ดูน่าทาน อาจจะมีใส่ใบมิ้นท์นะคะ หรือจะใส่มะนาวด้านบนนะคะ ถ้ามีสตรอเบอรี่ก็ใส่สตรอเบอรี่ด้านบนได้เลยนะคะ ตกแต่งไปค่ะ เพิ่มมูลค่าให้แก้วโปรดของลูกค้านะคะ <laughs> ก็ดูน่าทานนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นบุกอย่างนี้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ แก้วเอ่ออิตาเลียนโซดาแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ครัวน้องสตังค์ขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะคะ ก็ยี่สิบห้าบาทก็เป็นราคาที่ขายง่ายนะคะ เพราะว่าเต็งหนึ่งสควอชเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มีราคาที่สูงมากนะคะ เหมาะกับเหมาะกับร้านร้านค้าอย่างเราๆเลยนะคะ เหมาะกับ ผู้ประกอบการแบบว่าเป็นร้านค้าขนาดย่อยจนถึงร้านค้าขนาดใหญ่เลย นะคะ เป็นนี่นะคะ ใช้ง่ายราคาถูกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอร่อยเข้มข้นด้วยนะคะ คือหอมนะคะ รสผลไม้รวมก็มีนะคะ อาจจะเป็น mix berry ก็มีนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมขายเลยนะคะ แก้วละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ทรงสูงนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะคะ จากเต็งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เพื่อนๆสนใจก็ลองหาซื้อได้ที่ Facebook เต็งหนึ่งนะคะ หรือร้านค้าเต็งหนึ่งนะคะ ทั่วประเทศนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวครัวน้องสตังค์จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ว่าเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปซื้อได้ตรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ข้างล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครัวน้องสตังค์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี หน้าครัวน้องสตังค์นะคะ จะมาสอนเมนูปั่นนะคะ จากสควอชเต็งหนึ่ง แนะนำว่าอร่อยและเข้มข้นมากนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ